นี่พวกแก ฉันเนี่ยมีเรื่องอยากจะถาม
เออ ก็ดีนะ ฉันนี่ก็ไม่เห็นแกนี่สงสัยอะไรมานานแล้วนะ ไหนลองเล่ามาสิ มีเรื่องอะไร
ใช่เล่ามา
คือว่าอย่างนี้ ระหว่าง การสร้างความรักกับการรักษาความรักเนี่ย พวกแกว่าแบบไหนมันยากกว่ากัน
ฉันว่ามันยากคนละแบบนะแบบ
มันยากเพราะว่าต้องใช้เวลาใช่ไหม แล้วก็ต้องทุ่มเทแรงกายแรงใจอย่างนั้นใช่ปะ
เอ้ยแล้วฉันว่าส่วนการที่
เฮ้อส่วนการรักษาความรักนี่นะ มันยากกว่า เพราะว่าความรู้สึกของเราเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงกันได้ถูกไหมวันวันหนึ่งอาจจะแบบเผลอใจไปอะไรก็ได้ถูกปะเฮ้ยฉันว่าเนี่ยนะมันก็ยากพอๆกันเลยอะ
แล้วแกเนี่ยจะมาถามพวกฉันทำไมเนี่ย เล่นถามเองตอบเองทั้งนั้น
เอา
นั่นน่ะส
โถเ
ิ
จะได้เรื่องได้ความ
อ้ยก็มันยากคนละแบบไง ฉันก็ถามมัน ตอบคิดไม่ได้อ่ะ
ถามอะไรเยอะแยะหวีผมง่ายกว่าหวีผม
เออฉันแบบ ก็อยากมาถามเพื่อความมั่นใจว่าฉันเข้าใจถูกไหมใช่ไหม
หล่อยังเนี่ย รักคืออะไร